ครับภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันนี้ก็ได้เป็นเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้ชนะการแข่งขันประกวดเรียงความค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการนะครับซึ่งนายกก็บอกว่าหากสร้างค่านิยมที่ดีได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้กฎหมายที่เข้มงวดแล้วก็อยากให้ค่านิยมทั้ง สิบสอง ประการมีในตัวของคนไทยทุกคนครับ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้ชนะการประกวดเรียงความค่านิยมหลัก สิบสอง ประการของคนไทยนะครับโดยกล่าวเปิดงานว่าวันนี้ถือเป็นวันแห่งความสุขของตนที่จะได้เดินหน้าประเทศไทยซึ่งได้มอบแนวทางให้มีการจัดประกวดเรียงความในสถานศึกษาเพื่อจัดกิจกรรมเป็นกำลังใจแก่เยาวชนจึงดีใจที่มีผู้เข้าประกวดถึง ห้าพัน คนขอให้เยาวชนในโครงการช่วยนำเรื่องค่านิยม สิบสอง ประการนี้ไปขยายผลต่อขณะเดียวกันยังสั่งให้แปลเพลงค่านิยม สิบสอง ประการเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยทั้งนี้นายกกล่าวย้ำว่าหลักการสำคัญประการหนึ่งของรัฐบาลนี้คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จึงขอฝากเรื่องความพอเพียงและใช้จ่ายอย่างพอประมาณพร้อมแนะคนไทยให้อ่านหนังสือโดยอ่านให้เร็วเขียนให้เร็วเพื่อเรียนรู้และพัฒนาไม่ใช่การอ่านหรือกวดวิชาเพื่อไปสอบทั้งนี้อยากให้เยาวชนหันไปเรียนสายวิชาชีพมากขึ้นเพราะประเทศกำลังขาดแคลนแรงงานพร้อมขอฝากมหาวิทยาลัยราชภัฏและมหาวิทยาลัยราชมงคลให้กำหนดวิชาเรียนให้สอดคล้องกับ เอ อี ซี เพื่อจะได้มีแรงงานที่ทำงานร่วมกับต่างประเทศได้นายกยังบอกด้วยนะครับว่าหากสามารถสร้างค่านิยมที่ดีก็ไม่จำเป็นต้องใช้กฎหมายที่เข้มงวดประชาชนควรรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรอย่าให้ต้องบังคับกันทุกเรื่องและค่านิยม สิบสอง ประการนี้ควรมีในตัวของทุกคนหากไม่มีเลยสักข้อถือว่าใช้ไม่ได้ยิ่งเป็นผู้บริหารก็ต้องมีธรรมาภิบาลควบคู่กันไปด้วยครับ
คือเราต้องทำให้สังคมทุกสังคมทั้งผู้ปกครองทั้งผู้รับการปกครองเราเนี้ยให้อยู่ในธรรมาภิบาลให้ได้ ประชาชนก็ต้องก็ต้องเรียนรู้ว่าอยู่ร่วมกันอย่างไรนะอย่าให้ต้องบังคับกันทุกเรื่องเลยบางคนบอกว่าออกกฎหมายนี่กฎหมายโน้นออกมาแล้วผมถามว่าแล้วมันจะได้ไหม สิ่งที่เราน่าจะคิดกันว่าทำยังไงเราจะใช้กฎหมายให้น้อยที่สุดนี่ไงค่านิยม ถ้าเราสร้างค่านิยมขึ้นมาได้มียุทธศาสตร์ชัดเจนคนเรารักกันนะเผื่อแผ่แบ่งปันกันทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้กฎหมายมากผมไปไหนผมไม่เคยอายใครถึงผมจะเป็นรัฐบาลนี้ผมก็ยืนหยัดผมก็เสียงดัง นะกับเขา นะผมไม่ได้ไปอ่อนข้อกับใคร ผมขอเวลาทำให้กับคนไทยบ้าง ทุกประเทศเขาชื่นชมทหารไทย บอกเออแล้วก็ฝากมาบอกว่าประเทศไทยโชคดีนี้ที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะอะไรเพราะเราเอาสิ่งที่ท่านสอนเราเนี่ยไปสอนเขาไปบอกเขาแนะนำเขาเรื่องทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงเขาบอกทำไมพระมหากษัตริย์อยู่รู้ทุกรู้แบบนี้ดูแลคนจนวันนี้ไปดูสิไม่ว่าจะเป็นซูดานที่ไหนที่เราไปมาทั้งหมดปลูก เพื่อกินได้ละ
สำหรับงานมอบรางวัลผู้ประกวดเรียงความในครั้งนี้ครับจัดโดยกรมประชาสัมพันธ์โดยตั้งเป้าว่าการเขียนเรียงความจะช่วยให้เยาวชนมีความคิดความเข้าใจในเรื่องของค่านิยม สิบสอง ประการมากขึ้นซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีซึ่งวันนี้ก็ได้ซึ่งวัดได้จากการที่เยาวชนในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและอุดมศึกษาร่วมส่งผลงานเข้าประกวดกว่า หกพัน เรื่องสำหรับการมอบรางวัลในวันนี้ก็จะแบ่งเป็นระดับชั้นระดับชั้นละ สิบสอง รางวัลครับ